สวัสดีครับทนายเจนะครับวันนี้ก็นัดทางลูกความนะฮะมาคุยในส่วนของเรื่องคดีนะครับ เป็นคดียักยอกทรัพย์นะครับแหมรอบนี้ไม่ได้ฟ้องเรื่องฉ้อโกงมานะทางทนายของโจทก์นะครับ ทางผู้เสียหายเขาฟ้องยักยอกทรัพย์มานะครับ เรื่องฉ้อโกงกับยักยอกทรัพย์เนี่ยแตกต่างกันนะครับในส่วนของประเด็นข้อกฎหมายนะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับการฉ้อโกงนั้นต้องเป็นการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงแล้วก็ได้ไปซึ่งทรัพย์สินนะครับ ของทางผู้อื่นนะฮะแต่การยักยอกทรัพย์นี่คือกรณีที่เขาส่งมอบเงินมาแล้วเราครอบครองเงินของคนอื่นนะครับ นะครอบครองเงินของคนอื่นแล้วเบียดบังเป็นของตนเองหรือบุคคลที่สาม โดยทุจริตนะครับการฉ้อโกงก็เช่นกันนะครับก็คือต้องมีเจตนาทุจริตด้วยนะฮะทีนี้ประเด็นที่แตกต่างกันในเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยถ้าหากเป็นเรื่องฉ้อโกงนะครับศาลมักจะมองเรื่องของ การเจตนาที่จะมาหลอกลวงตั้งแต่ต้นนะครับแต่พอฟ้องยักยอกมาเนี่ยนะ เจตนาเนี่ยอาจจะไม่ได้ เตรียมที่จะฉ้อโกงนะครับแต่ไม่คืนเงินเนี่ยครับพูดง่ายๆ ก็เลยฟ้องยักยอกทรัพย์มานะครับอ้างว่าเราเนี่ยครอบครองเงินแทน ฝ่ายผู้เสียหายนะครับแล้วก็ไม่ส่งมอบเงินนะครับเบียดบังเป็นของตนเองนะครับ ทั้งที่ข้อเท็จจริงนะฮะเป็นการร่วมกันทำธุรกิจนะฮะธุรกิจตัวหนึ่งนะฮะก็คือซื้อขาย สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับซึ่ง ประเด็นในการที่จะฟ้องมาเนี่ยตอนแรกผมก็เก็งนะฮะว่าน่าจะฟ้องฉ้อโกงมาแต่ก็ผิดคาดนะฮะฟ้องยักยอกทรัพย์มานะครับ ก็ คุยกับทางลูกความนะฮะก็เตรียมที่จะต่อสู้คดีนะครับเพราะเขาก็มองว่า โอเคมันมีเงินที่มันไม่คืนกันนะครับบางส่วนก็จริงนะครับ นะ คืนไม่ครบนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนะฮะธุรกิจเนี่ยมันล้มนะฮะ มันไปเก็บเงินจากปลายทางไม่ได้นะครับไอตอนที่ ดีๆกันมาเนี่ยทำธุรกิจกันมาเนี่ย สองสาม ปีเนี่ย เขานะเจ้าของเงินนะ ไม่ได้มารับความเสี่ยงอะไรเลยนะคือไม่ได้สนใจครับว่ามันจะขาดทุนจะกำไรอย่างไรรู้แค่ว่า ลงไปเท่านี้แล้วได้กำไรเท่านี้ฉันต้องได้นะครับ พอวันหนึ่งที่มันไม่ได้นะครับก็เอาคดีอาญามาบีบกันผมก็มองว่ามันไม่แฟร์นะครับก็เป็นสิทธิทางกฎหมายนะครับของทาง ฝ่ายจำเลยนะครับที่จะต่อสู้คดีถ้าตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาลงโทษจำคุกหรือศาลยังไม่ประทับรับฟ้องเนี่ย นะยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะฮะ